วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ อยู่กับเบนซ์เทพบอลกันเหมือนเช่นเคยครับกลับมาเจอกันช่วงสิ้นเดือนศุกร์ที่ 30 มกราคม 2569 ครับค่ำคืนที่ผ่านมาวางวิเคราะห์ฟุตบอล 1 ตัวเน้นไปให้เป็นไปตามบทวิเคราะห์ทั้งหมดครับคือลียงครับลียงถล่มซาโลนิก้าไป 4-2 บอลออกสูงเป็นไปตามบทวิเคราะห์หมดครับวันนี้มาว่ากันต่อนะครับ1ทีม1คู่ที่เบนซ์จัดสรรและวางไปให้นะครับเบนซ์ขอไปโฟกัสกันโชซิดาอิตาลี1คู่ที่น่าสนใจครับคิกออฟเวลา 02:45 นาทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างราซิโอครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของเจนัวก่อนเกมเขายกให้กับราซิโอครับวันนี้เล่นในถิ่นฐานเล่นในบ้านตัวเองด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเหนือกว่าเจนัวพอประมาณง่ายๆครับวันนี้ลาซิโอต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เจนัวครับวันนี้ภาพรวมต่างๆเจนัวถึงความเสียเปรียบอาจจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนก็ตามดีแต่ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาจะบุกไปปิดประตูแพ้ด้วยฟอร์มของราซิโอช่วงหลังๆมา drop ลงไปเยอะครับ4ใน 5 เกมหลังสุดคุณภาพเกมรุกทำประตูคู่แข่งไม่ได้เลยซึ่งมันสวนทางกับผลงานของเจนัวจริงอยู่ครับภาพรวมต่างๆนั้นฤดูกาลนี้อาจจะเป็นลาซิโอที่ดูดีกว่าชื่อชั้นทีมชื่อชั้นนักเตะอาจจะเป็นลาซิโอที่ดูดีกว่าแต่ด้วยโมเมนตัมความมั่นอกมั่นใจนักเตะที่มันดู drop ไปเยอะในช่วงหลังๆที่ผ่านมามองแล้วโอกาสฟุตบอลออกได้3หน้าสูงถ้าโอกาสฟุตบอลออกได้3หน้าสูงแบบนี้แนะนำซื้อ2มุมมอง2หน้าอย่างเจนัวความเสียเปรียบอาจจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่จะบุกไปปิดประตูแพ้สวยจัดๆและสวยมากๆจัดไป